เคยคบหาดูใจ เปิด 6 คนดังเคยเป็นแฟนกัน เมื่อโคจรมาพบกันอีกครั้ง ก็ยังจำความรู้สึกดีๆต่อกันได้ ความผูกพันในอดีตคงไว้แค่มิตรภาพในปัจจุบัน อันดับที่ 6 ติ๊กเจษฎาภรณ์และโอ๋ ภัคจีรา พระเอกตลอดกาลโคจรมาเจอกับนางร้ายคนสวยอีกครั้ง ในรายการตีท้ายครัวครับ เผยเป็นรักแรกของกันและกันทำเอาพิธีกรร่วมรายการเขินกันหมดครับ เพราะว่าทั้งคู่น่ารักมาก ต่างฝ่ายต่างจำเรื่องในอดีตต่อกันได้ ฝ่ายหญิงพูดแล้วน้ำตาจะไหลครับ บอกครอบครัวฝ่ายชายดูแลดีมาก สอนขับรถไปรับไปส่ง ส่วนอีกฝ่ายก็ยังคงประทับใจอดีตคนรัก นิสัยดีทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว อันดับที่ 5 หนุ่ม กรรชัยและป๊อกปิยธิดา หลายคนคงไม่เคยรู้นะครับว่าพิธีกรมากความสามารถ และนักแสดงชื่อดังนั้น เคยเป็นแฟนกันมาก่อน คบหาดูใจกันนานถึง 5 ปีครับ เส้นทางรักเป็นอันต้องยุติลง เนื่องจากฝ่ายชายเจ้าชู้นั่นเอง ปัจจุบันต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวที่อบอุ่นแสนน่ารักครับ และก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เป็นบุคคลคุณภาพด้วยกันทั้งคู่ครับ อันดับที่ 4 อั้มอธิชาติและพิงกี้สาวิกา พระเอกนางเอกรักข้ามช่อง เป็นกระแสฮือฮามากตอนเปิดตัวคบกัน แต่ว่าความรักก็ต้องมีอันต้องยุติ หลังจากใช้เวลาศึกษาดูใจกันไม่นานครับ มีข่าวลือออกมาว่าฝ่ายชายนั้นเป็นฝ่ายขอเลิก เนื่องจากไปกันต่อไม่ได้ ต่างคนต่างเหนื่อย แต่ยังรักและเป็นห่วงเหมือนน้องสาว ยืนยันว่าทำดีที่สุดแล้วครับ คงเหลือไว้แค่สถานะพี่น้องเท่านั้นครับ อันดับที่ 3 หนุ่มศรรามและนุ้ยสุจิรา ตำนานรักพระเอกกับนางงาม ที่ห่างกันไปนานกว่า 10 ปีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้ง เมื่อฝ่ายชายพาน้องวีจีมาออกรายการที่อดีตคนเคยรักทำหน้าที่พิธีกร งานนี้บอกเลยว่าฝ่ายหญิงแมนสุดๆครับ เผยคลายล็อกปมที่เคยฝังใจ กลายเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่กระชับมิตรเข้าใจกันมากขึ้น ต่อไปนี้สามารถร่วมงานกันได้สบายครับ เพราะว่าที่ผ่านมาหลังเลิกรา ชีวิตประจำวันไม่เคยเดินผ่านกันเลยจ้า อันดับที่ 2 หมากปริญและวิววรรณรท พระเอกวิก3กับนางเอกหน้าใส ลูกรัก เอ็กแซค ครับ หลายคนคงไม่รู้ว่าอดีตนั้นเคยคบหาดูใจกันเป็นแฟน แต่ความสัมพันธ์ยุติลงทางใครทางมัน เพราะมีข่าวลือว่าฝ่ายชายส่งไลน์บอกคิดถึงนักแสดงสาวรายหนึ่ง ซึ่งภายหลังออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องครับ ทั้งสองฝ่ายจึงจบเส้นทางรัก ไม่มีมือที่3แต่อย่างใด แม้จะเสียดายแต่ไปกันต่อไม่ได้ก็กลับมาเป็นพี่น้องกันครับ อันดับที่ 1 ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์และอ้อมพิยดา พระเอกสุดติดมาดเซอร์ และผู้จัดละครคิวทอง เรียกว่าเป็นอดีตคู่รักปากแข็งแห่งวงการบันเทิงก็ว่าได้ครับ เพราะว่าไม่เคยมีฝ่ายใดออกมายอมรับเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเคยคบกัน จนมีภาพหลุดสวีทหวานออกมาว่าทั้งคู่นั้นเคยสนิทสนมกันเกินเพื่อนจริงๆ แต่ความสัมพันธ์นั้นจบลงไปแล้วแบบเงียบๆครับ ปัจจุบันฝ่ายหญิงมีครอบครัวที่อบอุ่นไปแล้ว แต่ว่าฝ่ายชายยังโสดสนิทขยี้ใจสาวๆอยู่เลย